เรียกว่าทั้งสองล็อต เป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน แต่แยกกันลำเลียง อันหนึ่งเป็นหลักแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นตัวสีน้ำเงิน ที่มันเอาสีเขียวผม
ช็อตละ5 วิ5 วิ5 วิ แล้วก็ซูมใกล้ซูมไกล
ก็พ้นขอเอกสารเนี่ย
เอาได้หรือยังเอาได้ยังยังค่ะก็จะ
ท่านเริ่มเลย งั้นขอขยายผลนะครับการจับกุม ยาเสพติดนะครับรายสำคัญของ ด่านตรวจ
แต่ที่ยังไม่ได้เอาข่าวให้ท่านนะคะคือ
เอามาเลยเพราะว่า แต่ด้วย หลักการหรือว่าการ